แม่ เรียบร้อยเงินรางวัล
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีสามอีพีญาติช่องใหม่นะจ๊ะฝากกด subscribe ให้ลุงหน่อยนะอย่าลืมนะข้อร้องข้อร้องเลยนะกด subscribe ให้ลุงด้วยนะจ๊ะฝากเลยจ้ะช่องใหม่จ้ะช่องใหม่จ้ะแต่อยู่กับลุงคนเดิมคนน่ารักคนเดิมเลยจ้ะแม่ มาวันนี้อยู่กับกลุ่มสมบัติแห่งแอสแท็กต้องบอกว่าเกมนี้โอ้โหลิงติดใจเรียกว่าต้องออกมาทำช่องแล้วก็บอกว่าโอ้ชอบเลยสาวถ้ำเนี่ยสาวถ้ำนี่ใช่เลยสำหรับลุงเลย นะก็ฝากนะฝากจริงฝากกด subscribe ให้ลุงหน่อยอันนี้ขอขอแบบไม่รู้จะลุงจะขอยังไงแต่ขอจริงๆวันนี้ลุงจะเล่นวิธีการเล่นของลุงก็คือหนึ่งนาทีเพิ่ม bet หนึ่งนาทีเพิ่ม bet นี่คือวิธีการเล่นของลุงนะจ๊ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลุงจะจบอย่างไรสกอร์ลุงจะดีไหมมาดูกัน อือ อ่ะดี ไปเพิ่ม bet จัดไป ทุกๆหนึ่งนาทีเพิ่ม bet หนึ่งนาทีเพิ่ม bet หนึ่งนาทีเพิ่ม bet โอ้โห แจ้ว ดึกแล้วขอโทษด้วยที่ลุงง่วงห้าวไม่ใช่ไร โอ้โหตื่นเช้าคนแก่นอนดึกตื่นเช้าอ่ะโอ้โหบางทีก็ไม่ไหวแต่โชคดีช่วงบ่ายๆยังได้นอนพักผ่อน โชคดีโชคดีเออมันงานการไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นก็แบบเออยังเป็นที่ปรึกษาให้คนอยู่ก็โอเคแต่ตอนเนี้ย bet สี่สิบไม่ทำงานเออหัวบดนะมาดี ไปต่อ ไปกันต่อ ขอหน่อยโอ้โหไม่ค่อยมาเลย เชื่อเลย เออ โอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ลุงนี้งงเอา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  เฮ้ยใช่ เกือบด่าเมื่อกี้เกือบด่าเกือบด่ามาดีไม่ได้ยินนั่น ถ้าได้ยินนะตาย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 เคไหมเออ สักหน่อย เออ สองสี่ศูนย์เออ สวยสวยหน่อย เออ โหได้คูณเจ็ดเลยนะโหธรรมดาได้คูณเจ็ดไม่ธรรมดาจริง ไปหกสิบ สำหรับลุงไม่ชอบหกสิบลุงเล่นหลายรอบแล้ว หกสิบไม่ค่อยติด ไม่แต่นี่ติดว่ะ <laughs> ก็ดีนะ เออรอบนี้ติดเว้ยเออว่าไม่ได้จริงๆ ไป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 โอ้ร้อยสี่โอ้โห ดีจริง ไปต่อ อ่ะปกติไม่หกสิบไม่ค่อยดีแต่วันนี้ดีโอเค ไปกันต่อ ไปเลย ไปเลยเอาไปเลยไปเลยไปเลย แม่เพลงอย่างนี้ อยู่ในชีวิต มันช่างแบบสุดยอด อืม อืม อืมไป เพิ่ม bet ละหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยละเรียกว่าสูงสุดของเราละหนึ่งร้อยโอ้โห เดี๋ยววันหน้าไม่แน่นะลุงอาจจะเปลี่ยนเป็น bet แพงกว่านี้หน่อยไม่แน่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 มาดูอนาคตก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยลุงกำลังเข้าที่ เออ คือลุงก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่แต่ลุงเล่นรอบละห้าพันได้บ้างเสียบ้างถูถูไถๆไปเอาจริงก็คือพูดตรงๆนะตั้งแต่ทำมาได้มาก็เสีย ก็เลยโอเค happy happy กับมัน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะเล่นนะอันนี้ลุงนะลุงแนะนำนะไม่ได้ชวนนะ แต่แนะนำว่าถ้าจะเล่น เล่นบ่อยๆแต่ไม่ต้องเล่นเยอะเล่นน้อยๆค่อยๆเล่นเชื่อลุงเป็นห่วงถ้าเล่นนะแต่ไม่เล่นอ่ะดีดูอย่างเดียวสนุกดี เออโอ้โหเจ้า ไป อ่ะมาเพิ่ม bet อ๋อไม่ใช่ละจบละ จบละซื้อฟีเจอร์มา สุดๆไปเลย สุดๆเริ่ม อ่ะสิบป่ะ โอ้โห อ่ะ แจกป่ะ โอ้โห อ่ะ ทั้งแทบป่ะ เจ โอ้โห ไอ้น้อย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 ไม่เยอะวะ ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะ คือมันแตกแต่มันแตกเราเงียบแตกเราเงียบแตกเราเงียบ ไม่ดีเลย เอา scatter ไหน scatter วะ ไม่อยากลุ้นเลยลุ้นแล้วก็เครียด โอ้โหเครียด อ่ะว่าแล้ว ห้าร้อย โอ้โห scatter สามตัว เมื่อกี้มึงก็ไม่ออกให้กู แม่ เอาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ มาขนาดนี้ สองหนึ่งศูนย์ อ่ะสวย มาตรงนี้ชัดเลย สวยเลย แม่ เรียบร้อยเงินรางวัลรวมของลุงทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดห้าหกโอเค มันก็ต้องมีนะทั้งหมดเลยยังไงก็ตามฝากแค่นิดเดียวทุกคนจำไว้ ติดตามลุงด้วยลุงไปก่อนสวัสดีจ้า
Audio Jungle.